สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันกับการรีวิวสินค้าเข้าใหม่ของทางร้านปัญญาแทรกเตอร์นะคะ วันนี้จะมาเป็นมาชมรุ่นไหนกันนะคะ ลองแวะมาดูก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะเป็นแทรกเตอร์นะคะ จากค่ายคูโบต้ารุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่นะคะ สามสิบสอง แรงม้าค่ะ รถเดิมนะคะก็เป็นรถใช้งานไล่มานะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพตัวสีสันบอดี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์ สีสันชุดฝากระโปรงเป็นสีสันเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะสำหรับคันนี้รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าที่รับไปก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ในส่วนของคันนี้ทางร้านก็ปรับเปลี่ยนเป็นตัวยางหน้าใหม่มาให้แล้วนะคะ หนึ่งคู่นะคะ ระบบสมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถลุยงานได้ทันทีค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ สามสิบสอง แรงม้าพวงมาลัย power นะคะ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ โฟร์ wheel นะคะ ตัวนี้ จดทะเบียนปี หกสิบ ทำงานมาแล้วอยู่ที่ ห้าร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็สวยๆ ใหม่ๆ ใช้งานน้อยนะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงมีชุดใบมีดดันดินแบบคันบนนะคะสำหรับ รุ่นนี้นะคะ เอส ดี หนึ่งสี่สอง ติดตั้งคู่ตัวมาให้ด้วยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่นะคะ ก็จะติดอุปกรณ์ผานพรวนมาให้นะคะ ยางหลังเดิมค่ะ ยางหลังคู่ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบ เอ่อ สิบเอ็ดจุดสอง ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆค่ะ ในส่วนของผานก็จะเป็นผานห้านะคะ เป็นผานพรวนขนาด ห้า จานนะคะ ใบ ยี่สิบสอง นิ้ว ตัวนี้เป็นของคู่ตัวนะคะ ยี่ห้อตราช้างนะคะ รุ่นเฮฟวี่นะคะ ก็ติดตั้งคู่ตัวมากับตัวรถแล้วนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวรถพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง สอง ชิ้นนะคะ เราจะตั้งราคากันไว้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าที่ตามหารถเอาไปใช้งานไร่งานสวนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไซส์กลางๆนะคะ ตอบโจทย์งานไร่งานสวนได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับ คนที่ต้องการรถไซส์กลางๆ หรือว่าเล็กๆนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวจะทดสอบระบบเครื่องยนต์ให้ได้รับชมกันค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่ตามหานะคะคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด สามสิบสอง แรงม้าไปใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ สอง ชิ้นนะคะ ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถต่อรองได้ส่งให้ฟรีที่ สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด สำหรับคันนี้จอดไว้อยู่ที่สาขาสองนะคะ ถ้าจะเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้นะคะพิกัดอยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อตำบลหนองบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากท่านที่รับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ